เอาละครับผมก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับใน part ที่สาม <sighs> ทำไมผมต้องมาเล่นถึง part ที่สามด้วยวะเนี่ย ไม่เข้าใจเลยจริงๆ แต่ว่า เนื่องจากการที่เรา ได้มาเล่นแล้วนะครับ เราก็ต้องทำทุกอย่างให้ดีที่สุด ซึ่ง เราก็อยากจะบอกว่า แต่ละชั้นผมยังทำ quest ไม่เสร็จเลย ชั้นนั้นก็ยังไม่เปิดประตูกุญแจอีกสี่ดอกก็ไม่รู้จะไปหาจากที่ไหน ประตูลิฟต์ก็เปิด เพราะฉะนั้น กดลิฟต์กลับบ้านละ หมดได้ถูกบ้างไหมเนี่ย อืม โอเค ไม่น่าจะมีอะไร ก็มาสำรวจห้องกันเลยครับ ไม่มีเสียงอะไรนะ โอเค นี่ ต้องเคาะเหรอ อ่า กดกระดิ่ง เงียบ เอ๊ะ อืม รีบเปลี่ยนร่าง อืม เสียงก็มากันหน่ำกันจังเลยนะเนี่ยนะ หืม ตุ๊กตานั่นอีกแล้ว อืม ตา อะไรอ่ะ คืออะไรนะ อืม พัซเซิล อุ้ย เปิดแล้ว สำหรับประตู เปิดไม่ได้ เบื่อ อุ๊ย เอ๊ะ ผมมาอยู่ที่ไหน เอ้ย กดอะไรไม่ได้เลยเหรอ โอเค ขึ้นหรือลง ก็คงได้แต่ขึ้นแหละเนาะ อืม เฮ้ย มีทาน โอเค ได้ทานมาแล้ว อืม นี่คือ มันมีสามจุดอะไรตรงเนี้ย เฮ้ย โอเค <sighs> ทำไมเราต้องมาทำอะไรอย่างนี้ด้วย การจะตื่นจากความฝันนี่มันยากขนาดนี้เลยเหรอ อุ้ย กุญแจ เอ๊ะ อันนี้งงหรืองง กุญแจหนึ่ง กุญแจ สอง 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 หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สาม หนึ่ง อะไรวะ งง ต้องไปหากุญแจดิ เราจะไปหาจากไหน โอเค ไป โอเค เริ่มจากตรงนี้ อันนี้ก็คือ ถ้าจำไม่ผิด ก็คือสอง สอง สาม แล้วก็หนึ่ง เออ เอาว่ะ อัจฉริยะจริงๆเลยฉันเนี่ย อุ้ย โน้ตเพลง คืออะไรอ่ะ คนแบกกล่องสามอันกับโน้ตดนตรี ตุน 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 ดุน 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 ตุน ดุน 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 สอง สอง สี่ สาม สี่ สอง สี่ สาม สี่ นะ สอง เอ แป๊บหนึ่งนะ จริง เออ สามจุด ตัวโน้ต อืม คนแบกกล่อง สาม คนแบกกล่องสามอัน อันนี้หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง อืม เฮ้ย งง ไม่มีความรู้เรื่องเพลงเลยครับ ทำไงดีอะ อันนี้เป็นสอง อืม โน้ตเหรอ หนึ่ง สอง เอ๊ะ หนึ่ง สอง อืม ถ้านี้คือสอง นี่คือสองคือ สองหนึ่ง หนึ่งสองสาม เฮ้ หนึ่งหนึ่งหนึ่งเหรอ เออ ถูกเฉย อืม นั่นแสดงว่าอันนี้ก็คือตัวโน้ตก็ถูกแล้ว อันนี้คือสาม ถ้าตัวโน้ต ไม่รู้ว่ามันคือ อะไร หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม สอง สาม ป่ะ หนึ่ง สาม เออ ถูกเฉยเว้ย โอ้โห ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว อื้อหือ ห้องอะไรวะเนี่ย โต๊ะเพียบเลยครับ หืม อุ้ย เจอลิฟต์แล้ว There nothing here ไม่มีอะไรเลย ใช่ ไม่มีอะไรเลย นาฬิกา สองห้าหก เอ๊ะ เอ้า เอ้า แล้วผมมาอยู่นี่ เอ้า สองห้าหกหนึ่งศูนย์ น่าจะรหัสประตู สองห้าหกหกหนึ่งศูนย์ อ๋อ เด็กอยากได้ลูกบอลเหรอ เหมือนภาพจะเปลี่ยนไหม มันจบแล้วใช่ไหมตรงนี้ สองห้าหกหนึ่งศูนย์ นี่กล่องอะไร อะไรอะ Look like spare part เคาะกี่ทีกี่ทีก็อ่ะ เป็นลิฟต์ได้ยังไง เป็นลิฟต์ได้ยังไงก่อน อืม แง่ละ แล้วผมจะไปหากุญแจจากไหนอีกอะ อือฮึ อืม โอเค สอง ห้า ฮะ อะไรอ่ะ เอ้ย เมื่อกี้ผมใส่รหัสอะไรไป What the fuck โอ้ย ไฟตกไม่ว่าจะตอนไหน เว้ย อืม โอ้ย ปิดอีกละ ทั้งวันเลย อ้า ไม่ไหวไม่ไหวนะ กั้นทางซะด้วย เหมือนไม่อยากให้ไป เอ้า ไม่ต้องใส่เองด้วย ง่ายเนอะ อันนี้อะไรอะ ดันใส่เอง ใส่เองตั้งแต่แรกก็ไม่เอา โถ่ มาแล้วจ้า เวิร์กช็อป นี่มันที่ที่ผมทำงานนี่นะ โอ้ มีเปียโนด้วยเหรอ โอเค You don't have follow the road you're being led อืม ก็ไม่ได้คิดจะตามตั้งแต่แรกอยู่แล้วล่ะ นะ เฮ้ย กล่องดนตรี อยู่ทุกที่อีกแล้ว คืออะไร เดี๋ยว แป๊บนึงนะ ผมจำรหัสไม่ได้ว่ะ เดี๋ยว เมื่อตอนคลิปที่แล้วมันมีรหัสผมจำได้ ผมลืม ชิปละ อืม อ๋อ นี่ไง สามหรือสองวะเนี่ย เก้าสาม เก้าสามสาม เก้า สาม เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไม่ใช่อ่ะ มันคืออะไร ห้าหรอ มุมบนอ่ะ แล้วก็สาม ห้า อันนี้อะไร สาม ก็ ก็ ก็ได้แล้วนะ เอ๊ะ ไม่ใช่เหรอ นี่ไง นี่ไงสาม อันนี้คือตัวอะไร เอ้า อะไรวะนะ อุ๊ย เจอแล้วกุญแจดอกแรก มา อืม You are the man. The most excited are good. He needs support right now. Call me if there's anything you need. ฉันไม่ต้องการอะไรจากแกทั้งนั้นน่ะ อืม เออ เบื่อจริงๆเลย ผมว่าไม่ควรนะ ไม่ควรอย่างยิ่งว่าจะเกิดเรื่องอะไรก็ตาม นะครับ ไม่ควรไปตามหาไอ้บ้านั่น นะ อยากรู้จังเมื่อไรจะเซฟ เมื่อไรจะเซฟนะผม เสียงอะไรช็อต ปิดซะ ไม่ใช่ เอ้าไม่ใช่อ่ะ และรหัสกลับบ้านคืออะไร อืม รหัสกลับบ้านคืออะไรครับ อะไรอ่ะ มองไม่ออก มองไม่ออกเลยเว้ย กดมันทุกอัน <laughs> เดี๋ยวแล้ว มันต้องอะไรอ่ะ อยากเซฟแล้วเนี่ย เอ ไม่รู้เลยครับอันนี้ อืม คืออะไร อืม ไม่ใช่ งั้นเราไปเป็นต่อเป็น part หน้าแล้วกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงต่อไปสำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ See you later goodbye ครับผม แล้วรหัสมันคืออะไร